ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับ กับ pvp เนาะ ก็จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้นะครับ นอกจาก อ่า LR ตัวใหม่นั่นก็คือกาลานนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ก่อนจะไปดูทีม อ่าเดี๋ยวผมแจ้งกิจกรรมลงทะเบียนอ่าครบรอบ ห้า ปีก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อใครจะอ่ายังไม่ได้ลงนะ เผื่อใครไม่เห็นข่าวทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วก็ใต้คำบรรยายคลิปด้วยนะครับ เหมือน อ่าอัปเดตเมื่อวันจันทร์เนาะก็เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับกรอกอีมงอีเมลกันให้เรียบร้อยนะครับ รอรับของนะ ตอนอัปเดตครบรอบ ห้า ปีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่ากิจกรรมอีเวนต์ อ่าลงทะเบียนครบรอบ ห้า ปีนะครับอ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับผมทีมนี้เลยนะ คืออ่าก็ ผมลองมาก็หลายทีมแล้วเนี่ยก็โอเคนะครับกับทีมนี้นะถึงแม้ว่า เอโทรซ่ามันจะบางไปนิดนึงนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับใครที่มีราชาปีศาจก็เล่นเป็นราชาปีศาจก็ได้ครับผมเพราะว่าบัญญัติของตัวกาลาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่เนาะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่ก่อนละกันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่กาลานนะกาลานเนี่ยของผมจะใส่เป็นอ่าเลือดโล่นะครับใครจะใส่เป็นป้องกันล้วนก็ได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่นะ ของผมจะใส่เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมใส่เป็นโจมตีคิก็ได้ครับสำหรับกาลานเนาะ อ่า ดัดพระเจ้าผมก็เหมือนกันนะครับคือทุกตัวเนี่ยที่ผมเอามาเล่นวันนี้คือเป็นเซตเลือดโล่หมดเลยนะแต่ว่าใครอยากจะ อ่าปรับไปใช้เซตโจมตีป้องกันโจมตีคิใส่ตัวไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมได้เหมือนกันเนาะ ของผมก็จะเป็นทีมนี้แล้วก็ Artifact เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับเพิ่ม damage ที่เผ่าเทพอสูรเนี่ยสร้างแก่เผ่าอื่นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะ ในส่วนของอาหารเนี่ยผมก็จะกินเป็นเพิ่มพลังต่อสู้นะครับก็คือเน้นเริ่มก่อนนั่นเองนะครับหรือใครจะกินหลบหลีกก็ได้เริ่มทีหลังก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยกาลานเนี่ยมันติดบั๊กอยู่นะผมไม่ผมไม่เข้าใจคือเซิร์ฟเซิร์ฟแม่เซิร์ฟ เจ พี อ่ะเขาไม่เห็นมีบั๊กเลยทำไมผมโดนอ่ะ เนี่ย ไอ้บรรทัดแรกเนี่ยมันจะหายไปนะครับก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสาม turn หายนะครับคือไม่มีนะ แล้วก็นอกหลังจากบรรทัดนี้ลงมาเนี่ยคือใช้ได้หมดเลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มตาแรกกันเลยดีกว่านะครับอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าครึ่งๆเลย จริงๆทีมนี้มันก็มีทีมแพ้ทางหลายทีมเหมือนกันนะเท่าที่ผมไปลองมา มานะครับ ตาแรกเนาะฝ่าจะได้แล้วโอ้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมที่แพ้ทางเหมือนกันนะครับ เทียเนี่ยคือ ถ้าเกิดเราเอาเทียไม่ลงเนี่ยคือเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะ อ่าผมยัดทุกอย่างใส่เทียไปเลยแล้วกันถ้าเทียไม่ตายผมก็ตายแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากเลยเนาะ เรียกว่าวัดกันไป เออคืออะไรโอ้โหอีกนิดเดียวเอาให้มันตายตายไปไม่ได้ละ เมื่อกี้ผมลืมดูด้วยมันไอ้ buff กดดันไปลงที่ใคร <laughs> น่าจะลงที่เทียนะ โอเคฝั่งตรงข้ามก็รวมการ์ดหรือเปล่าหรือการ์ดเข้ารวม มาโกเทอร์ เออก็เลื่อนขั้นก่อนเลยก็เอาไปกินก่อนนะสาผินจาก passive อ่า passive บันดัด <laughs> นะครับเนี่ยข้อเสียมันคือเนี่ยคือพอมันเลื่อนขั้นอ่ะฝั่งตรงข้ามแล้วคือ buff เทาของโกเทอร์อ่ะ อ่ามันไม่หายนะครับก็คือมันยังอยู่นะ คือจริงๆถ้า buff เทาหายอ่ะมันจะดีมากนะครับแต่ว่าอันนี้คือ buff เทามันยังอยู่อ่ะ ผมก็ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับโกเทอร์เอ้ยสำหรับ <laughs> กาลานะใครที่จะหวังพึ่งบัญญัติอันนี้เนี่ยก็นะครับตามนั้นแหละครับ อ่ะทีนี้เราก็ ตีไปแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวดิเรามันได้ห้าทีใช่ไหมเราเพิ่ม buff พลังโจมตีให้กาลานก่อนแล้วค่อยซัดไปทีเดียวนะครับจะได้แรงๆเนาะอ่ะคือไร ไม่น่ารอดแล้วดูจากทรงนะครับ ฝากด้วยเออโหดซุย สี่เสนนะต่อด้วยอิมพาวเออไม่แรงไม่แรงยังไม่แรงอันนี้ไม่ค่อยแรงโอเคนะอย่างน้อยเราก็ยังได้รีวิวกาลานนะครับไม่ใช่รีวิวไอ้สองตัวข้างๆเนาะ อ่าเมนโดดาวะโหโดนแรงซะด้วย อีกทีไหมล่ะเออคือสกิมไม่โอเคนะนึกว่าจะลบโจมตีเป้าเดียวอ่าผมใช้ไปอันนี้ไปก่อนแล้วก็ลดเกรดนติแล้วก็ต่อยทีหนึ่งแล้วกันนะครับเออโทมปะทะ ทวีคูณ ไม่ติดขี้เลยนะ เออทีหนึ่งนะเบาๆทักทายทักทาย เออต่อด้วยคือไร เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะ ข้ามไปตาต่อไปเลยแล้วกันนะครับมันก็น่าจะจบแล้วล่ะมานะครับกับตาที่สองก็เป็นทีมราชาปีศาจขอโอเคยังได้เริ่มก่อนอยู่นะ เนี่ยพอมันมาสามตัวเงี้ยเลือกยากนะครับว่าจะเอาใครก่อนดีนะ คือผม เราเก็บไอ้นี่ได้แน่นอนอยู่แล้วเอทาโรซาเนี่ย ลองดูแล้วกันนะครับเก็บได้ไหมไม่รู้ เออซังบาราซัน ไม่แรงนะเรียกว่าไม่แรงเลย เอออันนี้แรงอยู่โอเคราชาปีศาจน่าจะใส่โจมตีคิแน่นโอ้เรียบร้อย พูดไม่ทันจบเลยนะ อ่ะเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย โอเคนะครับเกมค้าง <laughs> ช่วงนี้เป็นไรอะเกมแหลกรัวๆเลย นะ ก็ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยบนหัวของกาลานเนี่ยมันจะไม่มี buff ป้องกันเลยนะครับ ถ้าตาม passive แล้วเนี่ยมันจะมี buff ป้องกันอยู่เนาะสำหรับกาลานอ่ะ โอเคเมื่อกี้ผมลืมดูด้วยมันลงหัวใครนะ ผมว่าไอ้โทรซ่าไม่น่ารอดอะดูจากทรงแล้วเออเรียบร้อยนะครับ อ่ะโทโดเมดะลงที่หัวดัตเอง โอ้โห เอาจริงถ้ามี buff ป้องกันอยู่เนี่ยมันน่าจะถึกกว่านี้นะดูจากทรงแล้วอะ อ่า ผมไม่แน่ใจว่า เราจะตีมันตายไหมอะ อ่ะเพื่อความชัวร์สองทีแล้วก็เอาการานตีไปแล้วกันนะครับ อ่ะคือไรขอแรงกว่านี้ทำไมอิมเพลมันแรงกว่าตอนแรกอะเพื่อน เออโทโดไม่ได้อีกทีนึง คือไร ไม่น่าตาย โอ้ย ดีมากกาลานนาย ไม่ทำให้เราผิดหวังถือว่าทำได้ดี นะดัด ปล่อยให้เราได้ใช้ Critical Over เถอะ นะได้โปรด อ่ะมา ว่าไงเอออิมเพลมาขอเบาเบาเบาโอ้ย โอ้อดแล้ว Critical Over อดใช้ อันติ มันจะตายไหมเนี่ยอ่ะทีต่อยไปสองทีถ้า ฝั่งเขาไม่ตายเราก็ตายนะครับเออคือไรเรียบร้อยนะ มานะครับกับตาที่สามก็เป็นเกลด้าบวกราชาปีศาจเนาะทีมนี้ก็เป็นอีกทีมที่เอ่อเลือกตัวตียากเหมือนกันนะเนี่ย เก็บใครก่อนเดียวเอาเกลด้าก่อนเลยไหม น่าสนใจน่าสนใจเกลด้าเนี่ย อ่าผม แป๊บหนึ่งนะขอคิดก่อน อ่าเป็นไอ้นี่ สับแล้วต่อยนะครับ เรียกว่าเก็บมาก่อนหนึ่ง stack เนาะ เออ แทบไม่เข้านะอย่างน้อยก็ยังตีเกลด้าเข้าอยู่ เอ้ยครึ่งหลอด ฝากด้วยดัดฝากด้วยเออคือไรเรียบร้อย อ่าโอเคติดราชาอ่ะ แล้วอย่างนี้เราจะเอากำเนิดโลกาจากไหนเนี่ย เพราะว่าราชาปีศาจเนี่ย <laughs> มัน ตี debuff ไม่ติดนะครับอ่า อ่าอิมเพามา เอ้ยโอ้โห เอสโทรซ่าใจเย็น ใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยนะสำหรับ พี เอส เรานะครับ ทีนี้เราจะตีดัดเข้าไหมเนี่ย อ่ะมาทีหนึ่งนะครับฝากด้วยนะกาลานฝากด้วยกาลานคุง เอาไปกินเนี่ยอิมเพา ขอสักครึ่งหลอด ตัวข้างๆน่าเก็บ เออคือโอ้โหไม่ถึงครึ่งหลอดอะไรกันเนี่ย อ่าฟันชับนึง ผมว่าเราไม่น่ารอดแล้วดูจากทรงนะ มากับตาที่สี่นะครับ ก็เป็นทีมมนุษย์เนาะ วันนี้น่าจะเจอครบทุกทีมแล้วนะ เหลือทีม โอเค ลง ลงที่บันถือว่าดีนะครับ อ่า เล็งอาร์เธอร์ไว้เลยนะครับ เอาให้ติด <coughs> เขาเรียกอะไร ลุกล้ำที่อาร์เธอร์ไปเลยนะ แล้วก็ อ่า ฟันฉับเดียวไม่ได้ เอายิง beam แล้วกัน เรายิง beam ใส่อาร์เธอร์ไปก่อนนะ เออ ฟันกระจุยกระจาย เพิ่มเลือดไหลไปก่อน เออ อิมเพา เออ ฝากไว้ก่อนนะ เฟนซี่ ครึ่ง ไม่ถึงครึ่งหลอด คือโดนแรงด้วยไง คือไม่มี buff ป้องกันเนี่ยก็โดนแรงๆอย่างเงี้ย จริงๆ ถ้ามีอิมเพานี่ถือว่าดีนะ อ่า เอ้ย โอเคเนี่ย ดัดแปลงร่างพอดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าดัดแปลงร่างไหมอะ เอาอย่างงี้แล้วกัน ลองต่อยดู ถ้ามันแปลงร่างเราก็ชนะนะครับ เอ้ย แปลงร่างป่ะดัด แปลงร่าง เอ้ย โอเค แปลงร่างเรียบร้อยนะ เราก็จะต่อยขั้นสามใส่ <coughs> ติดลุกล้ำด้วย แกไม่รอดแน่ ลืมชื่อนะ นึกชื่อ อาร์เธอร์ เรียบร้อยนะ เราก็เก็บตัว damage หลักไปได้ละ ที่เหลือก็ โอเคนะ กา กาลาเราก็ยังรอด มาตาสุดท้าย อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรา ถือว่าวันนี้ได้เจอครบทุกทีมจริงๆละ โอเคนะ เราเฟนซี่ แล้วก็ อ่ะ สับไปก่อนนะครับ แล้วก็ อิมเพาเนาะ เราเก็บดัดเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะ ตานี้เก็บไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ขอแค่เอทอร์ซ่ารอดก็พอนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยเก็บตาหน้าเนาะ โอ้โห ติดโกเทอร์ โอ้โห ติดใครไม่ติดไปติดโกเทอร์ ถ้าติดบันนี่ยังโอเคหน่อยนะครับ มา ผมว่า เอส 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 ผมไม่น่ารอดอะ ดูจากทรงแล้วนะ เห็นไหม มาละ เออ หัว เด้งเลือดมาเยอะๆ เด้งเลือด เด้งเลือดน้อย อ่า มา ตีใส่โกเทอร์มา เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ตี ตีใส่โกเทอร์ ตีใส่กาลา แล้วก็อิมเพาทีนึง เออ โอ้ย ลุ้น อ่ะ ทีนี้เราก็ซังบราซันนะครับ แล้วก็เทนทาเคิลเบดไปก่อนนะ แล้วก็ปิดฉากด้วย อ่า คือไร ไม่ใช่ผิดนะครับ อ่า ผมลืมละ มัน มันพูดว่าอะไรนะ ไม่ตายจริงด้วยนะ โอ้โห ได้ครึ่งหลอดนะครับ อ่ะ คือ อ่ะ เออ ถูกแล้วเนี่ย คือไรนะครับ โอ้ การ์ดรวมดีซะด้วยบัน อ่า เมอร์ลิน โอเคนะครับ ตาหน้าเราค่อยเก็บ อ่า บัน พี่บานแล้วกันนะ ถ้าเราเก็บได้นะครับ โอเค แต่ดูเหมือนต้อง อ่ะ เรียบร้อยนะ เราจะไม่ยุ่งกับโกเทอร์ไปสักพักหนึ่งนะ ปล่อยให้มันติดไอ้นั่นไปแล้วกัน อ่า ติดสาบหินไป
良いのだな。
เออ กาลานต้องมีชีวิตรอดนะเพื่อน เออ โอ้ผมกลัวเอโทรซ่าไม่รอดมากเลย อิมเพา เออ เรียบร้อย เท่ากับต่อย <laughs> เท่ากับต่อยขั้นสามเลยอิมเพาเนี่ยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ แอล อาร์ ติดบั๊กของเรานะครับก็อ่าลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> กาลานนะครับ กาลันเนาะ ก็หวังว่าเขาจะเห็นนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลอง แจ้งเรื่องดูก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าเขาจะแก้เร็วๆเนาะจะได้กลับมาอ่ารีวิวตอนมี buff เต็มนะครับผม เดี๋ยวก็เขาแก้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้ก็ผมก็ถือว่ามันก็ยังใช้ได้ดีนะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นี่สาผินมันควรลบ buff เทาของ อ่า passive โกเทอร์ได้เนี่ยมันจะถือว่าโอเคเลยนะครับ นะตอนนี้ก็ใครที่เจอโกเทอร์ก็ทำใจหน่อยนะครับ ใครที่ปั้นกาลานมาแล้วเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปกาลานเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาทำตอนอ่าเขาแก้ไขบั๊กแล้วแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ของเหลือก็ทำได้นะครับ อันนี้ถ้าใครไม่รีบก็รอ แอล อาร์ ตัวถัดไปก็ได้นะครับผม อันนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นกับว่าต้องทำนะครับ ไม่ได้เก่งถึงขั้นต้องทำขนาดนั้นเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ